ว้า ไงฮะ เห็น backdrop ไหมตอนนี้เราอยู่กันที่งาน IAM ครับ IAM KUALA LUMPUR 2025 นะครับ วันนี้พาไปดูงานรถซิ่ง งานรถซิ่งที่มันสบายด้วยครับ แล้วก็มันติดแอร์ด้วย มันมีกิจกรรมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น dyno มี drift มี die-cast แล้วก็เขามีประกวดของเขาอยู่แล้วเนาะ งานประกวดของ IAM เนี่ยไม่ว่าจะเป็น IAM ในโหมดต่างๆนะครับ มีรถขายด้วย ผมว่าราคามันต้องถูกกว่าบ้านเรา ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ มาเข้ามาในงานแล้ว นี่คือ RWB นะครับ แล้วเขามีลายเซ็นด้วยเทนาไกใช่ไหมน่าจะใช่หรือเปล่า นะ แหมสวยนะ สีฟ้าตามแบบฉบับของ Porsche นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมี INNO64 ก็คือคนที่เล่นรถ die-cast จะรู้จักดีนะครับก็มีรถ die-cast รถโชว์รถของเล่นนะครับ มาวางอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาต้องต่อคิวกันซื้อนะเมื่อกี้ตอนผมเข้ามาเขาต่อคิวกันอย่างนี้นะครับตอนนี้น่าจะไปดูอย่างอื่นกันแล้วนะครับ ข้างในเนี่ยจะให้ดูที่พื้นที่ ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ กับงานเป็นงานรถซิ่งที่ติดแอร์ นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นจะมีแก๊งต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกทีมที่ทำรถนะครับ ฝั่งนี้ก็มีขายรถด้วย มาดูนี้ก่อนแล้วกันใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้ก็นี่เลย สายปอร์เช่นะสายปอร์เช่ต้องมาดูอันนี้นะครับเขามี หลายคันเลยนะนี่มี RWB ตรงนู้นอีกนะครับแล้วนี่มี Cayenne ที่ทำเป็น พร้อมลุยพร้อมลุยอยู่ตัดกันชน นี่ดูนี่ ตัดนี้เลย นี่เอาจริงนะเนี่ยลุยจริง นี่ดูคันนี้ดูคันนี้ โอ้ของครบ นี่ติดอย่างนี้ ติดอย่างนี้เลย นี่เจาะ อันนี้เจาะเข้าไปเลย โอ้โหแจ๋ว โคตรใจอันนี้ใจมากนะครับ แล้วก็เขาก็โชว์โซนแคมปิ้งเนอะตกแต่งโซนแคมปิ้งนะครับทำไมบ้านเขามันมีเยอะขนาดนี้อ่ะ เหมือนแบบรถราคาไม่แพงอ่ะบ้านเขาอ่ะ อันนี้คือ 911 GT3 RS Weissach Package ให้ทายว่าเท่าไหร่ บ้านเราเท่าไหร่ครับ บ้านเราเท่าไหร่30 20 กว่า 30 ต้องมีเนาะใช่ไหมอันนี้แค่ 2,290,000 ริงกิต คูณ 7 กว่าๆเข้าไป ก็ประมาณสัก 14-15 ล้านอ่ะ บ้านเขาราคาแค่นี้เอง นี่คุณได้ Weissach Package GT3 RS นะ ไม่สุดยอดอ่ะ โอ้โหซื้อฮะซื้อไอ้ช่างทียูบอกว่าซื้อไหม ซื้อครับ ผมขาดเงินอีกนิดเดียว ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณสัก ประมาณ100 ริงกิต <laughs> C63S Night Edition ด้วย เป็นเครื่อง V8 ตัวสุดท้ายนะ อันนี้เท่าไหร่ 504,000 539 ริงกิต เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 3 ล้านกว่าบาท 3 ล้านกว่าบาท 4 ล้านไม่เกิน โคตรถูกอ่ะ นี่คุณได้ C63 นะ C63 เป็นตัวเก่าที่ยังเป็นนี่ด้วยนะ เป็นคูเป้ด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้400,000 ริงกิตอ่ะ A45 400,000 ริงกิต นี่ FL5 FL5 เท่าไหร่ ดูสิ280,000เอาอีกแล้วคิดเลขอีกแล้ว ประมาณ 2 ล้าน ล้านกว่าบาทล้านกว่าบาทนะครับ โหโคตรบ้าโคตรถูก น้ำมันก็ถูก น้ำมันบ้านเขาเท่าไหร่ที่เราดูเมื่อวาน2 ริงกิต 3 ริงกิต ประมาณนั้นก็ 20 กว่าบาท 10 กว่าบาท นี่เป็นรถที่เขาเอามาโชว์นะ แล้วเขาประกวดด้วย เพราะอันนี้เขาจะมีเขียนใบอยู่ว่าคันนี้ ลงประกวดนะครับ แล้วก็ห้ามจับนะ Do not touch นะ เขาเปิดโชว์หมดเลย นี่ Evo แท้ไหมอ่ะ พี่ยู แท้ไหมพี่ ดูยากเหมือนกันนะ แท้ไหมเนี่ย หัวเกียร์ Ralliart ด้วยนะครับ หลังมีโป่ง โอ้โห ใส่โป่งมาขนาดนี้ นี่ MX-5 MX-5 นะครับ อันนี้ก็ลงประกวดด้วยนะครับ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ เครื่อง Original Standard แล้วก็ช่วงล่างก็จะมีล้อ มียาง Advan A050 ล้อเป็นเลซ่าสักอย่าง แล้วก็เครื่องวิทยุ Original เขาเขียนละเอียดหมดเลยนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง Original ตรงไหนบ้างนะครับ คนที่เอารถมาประกวดอ่ะเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาอยากประกวดในเรื่องไหน กรรมการจะเดินมาแล้วเช็คเองว่าอันนี้เข้าหัวข้อไหน แล้วจะลงอันนั้นให้นะครับ โคตรเจ๋งอ่ะ นู่นมี R35 นี่เขาทีมนี้หมดเลยอ่ะ อ่านว่าอะไรไม่รู้ ชอย ชอย ชอยเลย นี่ FD FD2 ไหม ขอดูหน่อยนะเขายังอันนี้ยังไม่ได้เขียนเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เขียน ยังไม่ได้เขียนนะครับ มี IG ของเจ้าของรถด้วยนะ ใครที่มาเดินงานนี้แล้วผมว่าชอบคันไหนไปตามดูใน IG เขาได้นะ แซดแบบ ล้อหน้าลายหนึ่งล้อหลังลายหนึ่งดีไม่ข้างซ้ายลายหนึ่งข้างขวาลายหนึ่งเพราะว่าเราเห็นรถอ่ะ เราเห็นทีละข้างใช่ไหมขับผ่านอ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นดีกว่า เอาไม่แน่นะไม่แน่ไปดูก่อน ดูหน่อยดูหน่อย เอาหน้าหลัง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  หน้าหลังหน้าหลัง ข้างในก็เป็นของทีมหนึ่งนะครับ ชื่อคาโรเอ็มพายนะ ก็เขาขนรถมาประกวดเยอะแยะเลย แล้วรถเขาเนี่ยมีแต่โหดๆ GR Supra อย่างเงี้ย M อย่างเงี้ยนะครับ Evo 10 นู่น Evo 9 โอ้เยอะมากเลย ไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าไป แหมเป็นไงน่าดูไหมงานนี้ <laughs> คือจะบอกว่านอกจากรถสวยแล้วอ่ะพริตตี้ก็สวยนะเดี๋ยวดูใน insert ได้จะมีแบบพริตตี้เพราะพี่ยูเขาชอบอยู่แล้วเขาก็จะไป insert ให้หมดเลยเอารถก่อนนะโอเคนี่ก็ฝั่งนี้ก็มี <laughs> รถ เขาเรียกอะไรนะโบโซป่ะโบโซสุกุป่ะ แต่งเต็มเลยนะครับ นี่ มาหมดเลยอันนี้มันรถเยอรมันเนี่ย รถเยอรมันแต่แต่งแบบญี่ปุ่น ดู เอา oil cooler ไว้ข้างหน้า แต่ข้างในเขาทำเต็มนะ ข้างในเขาทำเต็มเลยนะครับกำมะยงกำมะหยี่อ่ะ ดู หุ้มใหม่หมดข้างในนะ แล้วก็มีสเปรย์เช็ดรถด้วย ผ้าเช็ดรถเขาก็เก็บไว้ให้ดู นั่นแหละ ไอ้อันนี้มันเซฟิโร่เนี่ยรถซิ่งแห่งชาติบ้านเขาก็มี โอ้นี่ล้อกล้วยนะครับล้อยี่ห้ออะตอมิก แล้วก็ดูเบรกนิสสันนี่ชิดแบบ มันนิดเดียวอะชิดมาก กูทำ fitment เก่งมากอะ นี่โบโซ่ นี่ของดีของดีนะครับชิวถอดไว้แงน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  มีอีกหลายคันรถเก่าก็มีนะฝั่งนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทีมรถเดี๋ยวเราไปดูทีมรถกันบ้างว่าเขาแก๊งไหนเอารถอะไรมาบ้างไป อันนี้คันนี้เขาบอกว่าเร็วที่สุดในเซปัง 2.12 วินาทีโหสุดยอดน่าจะไม่มีเหลือของเดิมเลยมั้งเนี่ย นี่ HKS นะ นี่มอลมอน้ำเปลี่ยนหมดโบออฟเปลี่ยนทำเทอร์โบก็ต้องเปลี่ยนนะถ้าเร็วขนาดนี้แล้วก็ เร็วสุดในเซปังนะแล้วดูการแต่งรถเขานะครับ นี่ของจริงอันนี้ไม่ใช่วิ่งหล่อๆดูยางดูแม็กซะก่อนอ้วนๆหนาๆเลย นี่ของจริง นะครับแล้วก็นี่ไดฮัตสุนี่แต่งแบบ ล้อเงาเงาเตี้ยๆบางๆและอันนี้หูลิ้นชิดพื้นไม่ได้เตี้ยมากนะเขายกข้างหลังขึ้น <laughs> ยกข้างหลังขึ้นโอ้ดูเตี้ยเลย อันนี้ก็ โอ้ยนี่กองอีเวนจูรี่ กองอีเวนจูรี่ด้วย เสียงน่าจะแบบ มีเยอะแยะเลยเขาจะมีสไตล์การแต่งที่เรียกว่าไม่เหมือนบ้านเราอ่ะเขาหวือหวากว่าบ้านเราจะเรียบร้อยกว่ามันคือไม่ใช่แค่รถโชว์ในฮอลล์นะรถคนที่มาดูข้างนอกผมเจอบนถนนเนี่ยที่มาเลเนี่ยคือเขาก็แต่งกันโหดอยู่นะครับเขาไม่กลัวเขาไม่เขินกันอ่ะเขาใส่กันเต็มเลย part เพิร์นี่อลังการทุกคันสีเสือเต็มที่แล้วแม็กอ่ะก็จะเจอแม็กอีกหลายแบบเฮ้ยนี่มันรถแข่งแรลลี่เหรอ ดูสภาพแต่นี่ของ IGL Coating เขาจะโชว์นี่โชว์ว่า เคลือบแล้ว กับไม่เคลือบเหรอหรือไงหรือล้างง่าย เคลือบแล้วนะครับ นี่เขามีขายด้วยนะราคาแถมห่อหมกด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอทำแชมพูตรงนั้นได้นะครับ
So, teruskan ni, silakan.
นะ เออลองป่ะ
So, apa promosi yang ditawarkan tu Grocer?
ลองป่ะเอาไปลองกันลองกันไปลองกัน เฮ้ยอันนี้
Dia punya bahagian pamerannya tu.
อ๋อเอาสีอะไรดีเอาสีนี้สีนี้
Lokasinya, ya betul, bersebelahan dengan booth Pertamina Lubricants.
เอาสีนี้ <coughs> เนี่ย กลิ่นมีกลิ่นด้วย
Ini laris ni, ini produk yang paling laris, paling laris ni.
เฮ้ย โห กลิ่นเยอะ มาก พี่กลิ่นเยอะมาก เลย
Okey, terima kasih. Baik.
คืออะไรอ่ะเยอะแยะเลยอ่ะ
Mana adik-adik kita tadi?
เฮ้ยกาแฟ กินกาแฟแพนด้าแพนด้า Overdrive ไอ้แพนด้า Overdrive สังขยา
Ya, betul.
โฮมไอดอล กลิ่นล้างรถกลิ่นนี้ผมว่าผมไม่เคยได้กลิ่นเอากลิ่นนี้เอากลิ่นนี้กลิ่นนี้ครับ
I see, I see.
กลายสีส้มแล้ว เขาน่าจะผสมไม่ได้
Okay. So sekarang ni kita nak ke mana ni sekarang?
เอาแล้ว แล้วก็ภาษาอังกฤษผมเก่งซะด้วยดิ <laughs> พูดจีนเรียนจีนมาแล้ว มังมังมัง เอาไม่ได้เหรอไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้ ขอบคุณครับนี่ ข้างเนี่ยข้างในเป็น
Jadi kepada pengunjung-pengunjung, sekiranya anda
EK9 นะครับแล้วก็ของแต่งเต็มเลยนี่เขาตั้งโชว์เลยนะครับ
ingin dyno kereta anda pada harga serendah RM250 sahaja,
บลูทูธ พิมพ์นิยมบ้านเรา ทรงนี้บ้านเรามีเยอะแยะเลยนะครับที่นี่ก็แต่งแบบนี้เหมือนกันแต่พ
bolehlah
อดูจริงๆเนี่ยเขาจะเป็นทรงนี้หมด
terus membuat dyno di booth
มีโปงมีอะไรเยอะๆเยอะหน่อย
bersebelahan dengan pintu masuk utama hall.
มีลงมีลายมีลง ประกวดด้วย
Anda boleh terus ke sana
เบอร์ 365 นะครับลายสวยมากเลยอ่ะ
dan dyno adalah percuma.
น่ารักมากเลย
Sekali lagi saya tawarkan
เพราะเด็กๆต้องชอบแน่นอนนะครับนี่ Audi
percuma kepada participant. Boleh terima esok kereta dah start keluar
ก็มานะ ครับ มีรถหรูเต็มเลย Evo 9
kerana Kemah.
Evo 9 นะครับของ เต็มเลยอ่ะ
Ya, Kemah Timur dan juga Uncle Syah.
โอ้ ไหนพี่ยูครับ เล่าให้ฟังหน่อยมันคืออะไรบ้าง
Ya, betul.
<laughs> มันคือเครื่องยนต์ถูกต้องนี่ของเยอะเหมือนกันนะครับค้ำ ARC ด้วยอ่ะคลาสสิกมากเลยอ่ะเก็บของแต่งเยอะอยู่นะ บอก Bry King โอ้โหนี่คาร์บอนทั้งลำ คาร์บอนหมดเลย นี่คาร์บอนลายเกล็ดงูปะ <laughs> ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน ลายมันเหมือนแบบงูลอกคราบอ่ะ
Okey, bersama dengan kita di booth
<laughs> สวยดีอ่ะ เออ
IG Adrenaline.
WRX STI
Aku tak boleh tengok blog.
อันนี้เขาเหมือนเป็นทีมอ่ะ ฝั่งนี้จะเป็นทีมเขาจะมีธงตั้งอยู่ครับ ว่าตรงนี้เป็นทีมใครทีมใครอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตรงนู้นทีมหมดเลยนะครับ นี่โป่งเย็บหมดเลย ยังโหด แต่รถยังไม่ได้ล้างเลยนะ น่าจะรีบน่าจะรีบ Supra ของดีของดี สีจะ Top Secret ก็ไม่ Top Secret นะ สีจะทองก็ไม่ทอง ดู ความโหด ความโหดฝาใส อาศัยท่อกองแต่งบิส แหมแจ๋วจริงๆเลย 190e ไหม คลาสสิกมากเลยแต่ไม่นี่ดูความคลาสสิก นี่ทำเป็นช่องรับลมหมดเลยนะ
Ya.
นี่คาร์บอนหมดเลยนะนี่คาร์บอนหมดเลยนี่คาร์บอนหมดเลย
Saya ambil, terima kasih,
โอ้ยนี่มี
terima kasih.
นี่ทำขา ค้ำด้วย
Jadi kepada pengunjung siapa yang nak free gift?
ขาค้ำ ลิ้นด้วยอ่ะ ของเต็ม แดง part แล้ว part บ้านเขาอะดูดิมันจะแบบ มันต้องยื่นอะ มันต้องสุดออกมาเลยอะ ยื่นออกมาแบบล้ำออกมาเลยเนี่ยดูกราบข้างเนี่ยสุดเลยดูคันนี้ดิคันนี้ก็เป็นแต่คันนี้ยังแบบยังงุมเข้าเลยไม่ใช่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยออกมา อันนี้เหมือน underboard เลย
Ready to go. So benda ni berapa harga sebotol?
ก็ทำสุดจริงๆสะใจดี
RM5 saja.
อันนี้มัน เฮ้ย อันนี้ Honda หรือ BM ครับ <laughs> แล้วประเด็นคือบลูทูธด้วย บลูทูธในขณะที่แบบคือลมเข้านี่เลยเหรอ ไม่มีกองนะ ไม่ <laughs> มีเลยบลูทูธแบบ 100% มีหม้อลมเบรกอยู่อะแล้วนี่คือโล่งหมดเลย ไม่เหลืออะไรเลย หม้อน้ำก็ไม่มีคือวิ่งไม่ได้นั่นแหละ <laughs> เอามาโชว์เฉยๆอันนี้อีโบอะไรสาม ใช่ไหม
IGL Kote. Thank you.
นี่อีโบ3บ้านเขาอีโบเยอะมากเลยเจอหมดแล้วนะ3นี่10 9 8 7เจอหมดแล้วอันนี้10นี่เครื่องไมเวกไง10แน่นอนนะครับ นี่เนื้อนี่เห็นไหมเห็นไหม แต่งต้องเต็มตลอดนะครับ แต่งเต็มตลอดเลยแล้วก็นี่ เฮ้ยอันนี้มี certificate อะไรสักอย่างหนึ่ง National Record The Malaysia Book of Record นะครับเป็นรถ street รถที่ถูกกฎหมายว่างั้นแหละขับ4ที่ไปขับเซปังได้ใน2นาที 14.132 วินาที แต่ของแต่งเขามหาศาลนะนี่ขนาดหม้อพักน้ำยังเป็นของแต่งเลย โอ้ โหด โหดตลอด มีหนึ่งทีมตรงนี้มี Android King Android King น่าจะเล่นแข่งเกมแข่งรถกัน 10 นาที 20 ริงกิต นะครับ15 นาที 30 ริงกิต เฮ้ยเด็กๆเด็กๆเด็กๆเขาเล่นกันแล้ว น้องอยู่ในพิษน้องกดใหญ่เลยเมื่อกี้ <laughs> พี่เฮงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามางาน iAM KUALA LUMPUR แล้วเจอพี่เฮงด้วย
ใช่ครับผม
วันนี้พี่เฮงมาช่วยทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็พอดีเราได้ The King IAM 2024 ที่กรุงเทพใช่ไหม
ครับ
ทาง IAM ก็เลยบอกให้เราช่วยนำรถมาที่มาเลเซียหน่อยก็เลยปีนี้ก็เลยพา GTR เข้ามา
คันเก่งมาคันเก่งมา
ใช่ครับใช่
<laughs> คันชื่อดัง
ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ออกจากประเทศนั้น
นี่ครั้งแรกเหรอครับครั้งแรกที่ออกจากประเทศเลยที่มางานนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมีงานอื่นต่อไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกเลยครับ ใช่ใช่ครับผม ก็น่าจะเป็น IAM Bangkok
แบงคอกเลยได้ครับ
ใช่ใช่จากถัดจากนี้ใช่
นะครับ แล้วที่นี่นอกจากเอารถมาแล้วเอาอะไรอีกครับพี่
ก็ไม่มีแล้วก็มีแบบพวก souvenir เสื้ออะไรเงี้ยพวงกุญแจมาแบบจำหน่ายนิดๆหน่อยๆ
เสื้อ นะครับ
ครับผม
มีแล้วเจอแฟนคนไทยไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คนไทยยังไม่มีนะ
ยังไม่มีเหรอฮะ
ยังไม่มีส่วนใหญ่ก็เป็นพวกต่างชาติดูไบ
ต่างชาติอ๋อมีดูไบมาด้วย
ดูไบใช่แล้วก็อินโด
คนมาเลเขาตอบรับเป็นไงบ้างครับที่นี่
คนมาเลก็โอเคนะ
เฮ้ยใช่ไหมครับ
ก็มา say ทักทายกันที่เป็นคนที่เป็นติดตามอยู่
คนดัง <laughs> มาเจอคนดังคนไทยหน่อย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ นอกจากรถเห็นว่ามีโมเดลด้วย
โมเดลก็มีแต่ว่าเป็นทาง iAM เขาเป็นคนจัด
ทาง iAM คนจัดนะ
ใช่แต่เราก็มาช่วยแบบเซ็นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยเขาใครซื้อเราก็เซ็นให้
เหมือนเมื่อคืนที่มีปาร์ตี้กันมีการประมูล
ใช่ใช่มีดินเนอร์ ใช่ประมูลใช่
แล้วก็เซ็นกันมี run number
run number 1 ถึง
เฉพาะ
100
1 ถึง 100นะครับ
ที่นี่จะเป็นสีแดง ใช่สามารถสีแดง
ซึ่ง ถ้าเกิดใครอยากได้ ถ้าซื้อเมืองไทยได้ไหม
ไม่ได้มีเลย
ไม่มีต้องเฉพาะที่นี่
เขาต้อง ขายตามงาน
ขายตามงานเท่านั้นนะครับ
ใช่แล้วถ้าอาจจะมี resale ก็แล้วแต่ในเขาไปขายที่ไหนก็ว่าอีกทีหนึ่งครับ
แล้วถ้าเกิดที่กรุงเทพปีนี้
มี
จะมีเหมือนกันใช่ไหมครับมีตัวโมเดลนี่เหมือนกัน
เหมือนกันครับผม มีเหมือนกันครับ
แล้วเป็นสีอะไรครับที่กรุงเทพ
อันนี้ผมยังไม่ทราบ <laughs> ต้องถามว่า
ยังไม่ทราบ เดี๋ยวรอดู
แต่จะมี iAM จาการ์ตาจะเป็นสีน้ำเงิน
จาการ์ตาสีน้ำเงิน
ที่เขาบอกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวจาการ์ตาเดือนหน้านะครับ
เดือนหน้า
เดือนหน้าแล้วมีสิงคโปร์
สิงคโปร์แล้วก็มีอเมริกา
มีอเมริกาก่อน
แล้วก็ค่อยมาไทย
ไทยเราอยู่ท้ายปี
สุดท้ายเลย
สุดท้ายท้ายปี ก็เดี๋ยวรอลุ้นว่าของไทยเป็นสีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใครถ้าเกิดว่าใครชอบพี่เฮงชอบ GTR
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากมาเจอกันเนี่ยก็ไปเจอที่งาน iAM Bangkok
ได้เลย
ได้เลยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่เฮงนะครับ
ครับผม ได้เลยครับ
ขอให้สนุกครับ
ครับ
<laughs> มิวเซเว่นนะครับที่มาเลแต่ว่านี่เครื่อง billet ฝา billet ของเม้งซัง แล้วก็ของแต่งเป็นเม้งซังหมดเลย หมดเลย เขาน่าจะเอารถไปทำที่นู่น หรือว่ารถคนไทยที่มาประกวดหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะครับ แต่นี่เขาเขียนว่าอะไร Brighton Performance ที่ฝาครอบดุมล้อยังเป็นเม้งซังเลย ล้อเป็น Cosmic อ้าวไทยหมดไทยทั้งคัน ไทยทั้งคันเลย นี่ รถแข่ง Ralliart ครับ ก็มาครับมาเลเซียแรลลี่ นี่ไง รถแข่งแรลลี่ของแท้นะครับ โคมไฟมาหมดนะเฮ้ยอันนี้ แข่งจริงด้วยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่แน่ๆเลยถ้าดูจากสภาพ น่าจะแข่งจริงแหละ นะฮะของแต่งเพียบ พี่แนทไม่ได้มาไม่งั้นจะแบบพี่แนทจะกรี๊ดมากเขามีมิล่าอยู่นะทำแบบนี้ได้ไหมอ่ะ โคตรเท่เลย โคตรเท่เลยเครื่อง660 cc เนี่ย เจ๋งมากนะครับนี่แล้วใครชอบ รถบังคับ RC นี่เลยเห็นไหม แข่ง drift กันอยู่ โอ้ คือจริงๆไม่ต้องทำสนามใหญ่ผมว่าก็ดีนะสนุกดีนะครับ ได้ลองเล่นกัน คืองานนี้เหมือนงานที่รวมคนชอบรถในทุกๆด้านน่ะไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถแรงมี dyno รถของเล่นก็มี die-cast มี RC บังคับรถบังคับวิทยุ coating สีผิวล้างรถเขาก็มีใครชอบพริตตี้ก็มี คือมีทุกแบบใครชอบเรื่องรถแบบไหนที่นี่มีครบ นี่น่าสนใจมากเดี๋ยวจะพาไปดู dyno ไปดู drift นะครับไปดูกัน
I still love my baby. I still love my baby, even when it's crazy. I love my baby, I love my baby. I still love my baby, even when it's crazy. I love my baby, even my baby. I still love my baby, I love my baby, I love my baby, I love my baby. I still love my baby, I love my baby, I love my baby, I love my baby.
มาอยู่อีกโซนหนึ่งครับเมื่อกี้ข้างในนู้นคือโชว์รถแต่งรถซิ่งใช่ไหมข้างนอกเนี่ย เป็นโซนที่ ความสุขของเด็กผู้ชายอ่ะ คือโซนที่เป็น die-cast นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Hot Wheel นะพวก Inno นะครับ มีหลายยี่ห้อมากแล้วก็มีหลายเจ้าขายมากคือเนี่ยอันนี้หมดนี่เลย เต็มนี่เลยเดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วราคาไม่แพงด้วย Hot Wheel ตรงนู้น15 ริงกิต15 ริงกิตประมาณสัก100นะ90 บาทประมาณนั้นนะครับ4ชิ้น50 4ชิ้น50 8 4 32ประมาณใกล้เคียงใกล้เคียง10 ริงกิต70 กว่าบาทแต่คือมันจะเป็นแพ็คที่มันไม่สวยไง Fast and Furious GT นะ มีครบเลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีนี่พวกโปสเตอร์นี่พวกโปสเตอร์นะ นี่ Hot Wheels ตัวพิเศษทั้งนั้นเลยนะครับ ดูดิ นี่พร้อมกล่องนี่พร้อมกล่องนะนี่พร้อมกล่อง เออ นี่พร้อมกล่องเลย MINI GT Inno นะครับ มีครบนะครับ หลายยี่ห้อมากนะครับ ใครที่ชอบ die-cast ไม่เป็นสวรรค์เลยนะ นี่คือสวรรค์เลย ส่วนราคาเนี้ยต้องเดินเดินเช็คกันเอาเองนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบประมาณนี้ มีเป็นโซนเลยนะครับ เออ ดี ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งดีกว่า คือมีเยอะจริงวันนี้ ไปไปครับ
I still love my baby, love my.
มาตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมของงาน IAM ก็คือ Dyno King Dyno King คือเขาจะเอารถเนี่ยที่อยากวัดแรงม้าแข่งกันอะมาขึ้น dyno เลย ซึ่งอันเนี้ยวัดได้ทั้งล้อหน้าขับหน้าขับหลังแล้วก็ขับสี่ เออ อันนี้กำลังเป็นคิวของ BM ครับ จะเห็นเลยว่าใครแรงใครเหี่ยวอะไรเงี้ย จะเห็นแล้วนี่ขึ้นจอนี้ นี่ขึ้นจอนี้ใหญ่ๆเลย เห็นกราฟแรงม้าขึ้นป๊าดอย่างเงี้ยเลย เดี๋ยวรอดูคันนี้ว่าจะแรงไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
336.
336 ม้า ตอนนี้เราอยู่กันอีกหนึ่งโซนครับก็คือเป็นโซน drift เขาใช้คำว่า drift wide วันนี้มันมี drift show ครับ แล้วก็มีคนที่แบบอยากลองนั่งรถ drift แล้วเขามี3เลเวลให้เลือกเลยนะ มีแบบธรรมดาแบบ low เหมือน racing อ่ะเขามีให้เลือกต้องจ่ายตังค์นะ เออ แล้วก็มีโชว์อันเนี้ยเนี่ยอันนี้จ่ายตังค์แน่ๆเลยเพราะถือกล้องอยู่ หูย ดูมันฟุ้งไปหมดเลยอ่ะ อันนี้นี่นี่ไงนี่ควันยางนี่ไงเออ ไปแล้วหนึ่งรอบ จำไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ7 ริงกิตหรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะไม่ใช่7หรอกน่าจะแพงกว่านั้นแหละจำไม่ได้นะครับโอเคอยู่คือใครที่มาเที่ยวงานนี้อยากได้ประสบการณ์พวกนี้ก็มานั่งได้จ่ายตังค์เอานะครับแล้วเขาก็มีโชว์เขาจะมีโชว์เป็นรอบๆเขาเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าอ่ะจน6 โมงเย็นทั้งวันเลยเอาเต็มที่นะครับมีหลายรอบ เขามาลงทะเบียนกันนะแล้วก็มีรถตรงนู้นมีรถดริฟต์จอดเยอะแยะเลยนู่น เพียบเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีรถไอติมไม่ใช่ กินติมไหม วันนี้ก็พาไปดูทั้งหมดของงาน IAM ครับไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ข้างในใช่ไหมครับมี dyno ตรงนี้มี dyno นะครับมี die-cast ใช่ไหม มี RC รถบังคับ มี อะไรอ่ะมีพริตตี้ด้วยมีพริตตี้ด้วยนะครับและข้างนอกก็มี drift ด้วยนะครับก็มีหลายอย่างที่เราพาไปดูในนี้กับงาน IAM KUALA LUMPUR 2025 ครับถ้าเกิดใครที่ชอบงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะพาไปดูที่สิงคโปร์ครับกับงาน IAM สิงคโปร์ 2025 ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดได้ไปก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแต่ถ้าไม่ได้ไปปลายปีนี้เรามีนัดกันที่งาน IAM Bangkok 2025 ครับก็จะมีรถโชว์แบบนี้เลยนะครับส่วนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างต้องรอดูกันนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเจอพี่เฮงไปเจอกับรถโมเดลพี่เฮงได้นะครับที่งาน IAM Bangkok 2025 นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และใครที่มีความรู้เรื่องรถซิ่งรถแต่งนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยเผื่ออันไหนผมแบบพูดผิดพูดถูกคอมเมนต์คุยกันนิดนึงว่าอันนี้มันผิดนะต้องเป็นแบบนี้นะบอกกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับผมอองฟองครับสวัสดีครับ